สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว เครื่องพ่นยาโรตารี่นะครับเคียวริสึ SHR 500นะครับมือสองจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้มาจาก15 ลิตรบรรจุ15 ลิตรก่อนนะนี่เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นญี่ปุ่นหมดนะครับตั้งแต่สายไปถึง ด้ามนะครับแล้วก็ ด้ามไม้แล้วก็ด้ามนี้เป็นทองเหลืองนะจากญี่ปุ่นนะเราจะให้ไปชุดนี้เลยตอนนี้เรากำลังใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ นะครับเราจะพ่นโควิดที่ร้าน เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆเลยนี่เดินเบาเดินเบาเรียบๆ เครื่องนิ่มนะครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้อุปกรณ์เดิมญี่ปุ่นทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแค่จุกแก๊ส ให้ไปนะครับก็เช็คเครื่องให้หมดละ เอาเท่าไหร่ดีอะ เอา 4,150 รวมส่งนะครับไปชุดนี้เลยนะใครที่มองหา เครื่องพ่นยาญี่ปุ่นนะครับเป็นโรตารี่นะครับเอาไว้พ่นผักพ่นโควิดพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องนิ่มๆใช้นานๆนะครับก็ ตัวนี้เลยใช่เลย 4,150 บาทรวมจัดส่งสวัสดีครับ